และผมต้องคิดตลอดเวลาบวกกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นหน้าตรงนี้ผมต้องใช้หูให้มากมากกว่าปาก แล้วทุกอย่างมันมาจากพี่ป๋อและพี่กบสุวรรณันท์ด้วย ทุกอย่างผมเป็นคนเปิดใจด้วยก็เลยได้เรียนรู้
ก็แปลว่าคุณได้รับความสุขและประโยชน์อย่างยิ่งในการทำงาน
ความสุขมากเลยพี่
มาถึงโจ๊ะพึมๆล่ะ
มาถึงโจ๊กเมืองยิ่งแล้วกว่าเดิมเลยครับพี่เพราะว่าเดิมทีจันทร์พันดาวเนี่ยเราได้พูดคุยกับดารานักแสดง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่คุ้นเคยอยู่แล้วมันจะง่าย
ครับ
ในการเวลาพูดคุยกับนักแสดง
คนรู้จักมันคุยง่ายกว่า
เขาก็ จะคุยในเรื่องที่เขาก็จะรู้ว่าวิธีการพูดคุยของเขาจะเป็นยังไงและแค่ไหนและจบยังไง
ครับ
แต่การคุยกับชาวบ้านต่างกันมาก
อืม
เพราะหนึ่งเขาเป็นคนธรรมดาทั่วไปเขาไม่ได้ดาราแบบเราเขาเจอกล้องเจออะไรเขาตื่นสนามมากเขากดดันมากงั้นมันเป็นหน้าที่ของผมในการที่ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าบ้านผมต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด
อืม
งั้นความรู้สึกของผมเนี่ยอย่างที่บอกว่าผมมีมุมมองในแง่ดีมาโดยตลอดในการทำพิธีกร ก็คือว่าผมได้เรียนรู้ชีวิตคน และรายการจำมาดาวโจ๊กพรึมพรึมเป็นรายการที่เปิดโอกาสให้กับนักสู้ชีวิต มาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตตัวเอง
นักสู้ที่ต้นทุนน้อยกว่าคนอื่นในสังคม
มากและเราเป็นรายการเดียวในการในณขณะนั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ในวงการบันเทิงไทยเลยที่เปิดโอกาสให้คนไม่มีบุคลิกภาพที่ดี คนแก่ตาบอดฟันหลอมา และสามารถทำให้คนธรรมดาทั่วไปที่ไม่ใช่ศิลปิน มาโหวตให้กับ คนธรรมดาเป็นแสน
คือคนที่ไม่ใช่หล่อสวยใช้คำว่างี้แต่กลายเป็นที่ชื่นชอบเป็นทุกคนเอาใจช่วยทุกคน
ๆใช่ ครับ
คนที่ดูอยู่ทางบ้านอยากจะส่งกำลังใจกำลังความช่วยเหลือไปหาเขา
ใช่ ใช่ครับ
นี่คือผลงานที่คุณปลาบปลื้มใจมาก
ที่สุดครับผมเหมือนเป็นตัวแปรตัวหนึ่งในการที่จะทำหน้าที่นั้นผมจึงภาคภูมิใจ
อืม
และผมจึงมีความสุขทุกๆวันที่ผมได้มาทำงาน
อืม
กับทีมงานผมได้มาเรียนรู้แล้วว่าวันนี้ผมจะได้มาเจอคนสู้ชีวิตอีกแล้ว
อืมอืม
เพราะแขกรับเชิญผมแต่ละคนเขาไม่ต้องการให้สงสารเขาต้องการให้ส่งเสริมเขา
อืมอืม
การที่คุณไปได้สัมผัสเขาแค่นั้น
อืม
ก็ได้กำลังใจมากมากล้นแล้วฉะนั้นผมได้สัมผัสกับเขาผมเห็นแววตาเขาจริงๆในการที่คนที่มาแล้วเศร้าเมื่อเราได้เจอเขาได้คุยกับเขาแค่นั้นเองว่าผมรู้แล้วนะว่าคุณสู้ชีวิตงั้นสู้ต่อไปแววตาเขาจะเปลี่ยนไปทันทีเลย
อืม อืม
งั้นผมมีความสุข ผมยังภูมิใจมากพี่
อืม เป็นความภูมิใจขนาดว่าถ้าเพื่อนคุณแบบอะไรสิแกไปทำอะไรของแก
ใช่ใช่
คุณทะเลาะกับเพื่อนเลย
โกรธมากครับมันจะน่าเจ็บใจมากเลยในการที่คนที่ไม่ได้ดูและไม่ได้วิเคราะห์จริงๆว่าเนื้อหาของรายการเป็นยังไง แล้วดันมาวิจารณ์
นอกจากเรื่องนี้แล้วผมได้ยินข้อมูลมาว่าคุณถึงกับเฮ้ยโอ้โหเพลงลูกทุ่งพอได้สัมผัสเยอะๆแล้ว
ใช่ครับพี่
ฉันน่าจะฟังมาก่อนหน้านี้จริงเหรอ
จริงครับพี่
ก่อนหน้านี้ได้ฟังไหม
ฟังบ้างแต่ไม่อินครับเฉย
อืม
เฉยๆมากคือไม่ได้อะไรกับเพลงลูกทุ่งคือไม่ได้คิดว่าจะได้มาสัมผัสกับเพลงลูกทุ่งเลยคือเป็นยังไงถ้าร้องเพลงเนี่ยร้องเพลงสตริงแน่นอนยังไงก็ไม่คิดจะฟังเลย
อืม อืม
แต่เมื่อได้มาทำรายการจำมาดาวโจ๊กมือพรึมแน่นอนครับว่ามันคือการถึงแม้ว่าจะเป็นการสู้ชีวิตก็ตามแต่ มันมีกติกาคือเราจะมีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นผมต้องรู้เพลงลูกทุ่งว่าเป็นยังไง
ครับ
ผมจึงต้องฟังผมก็ซื้อมาฟังอะไรที่ดีก็เอามาฟัง เมื่อได้สัมผัสจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าก่อนที่คุณจะวิจารณ์อะไร คุณจะต้อง
สัมผัสเขาก่อนอ่า
สัมผัสก่อน คุณต้องสัมผัสก่อนแล้วเมื่อผมได้สัมผัสผมจะได้รู้ว่าเฮ้ย
อ่าฮะ
นี่มัน R&B เมืองไทยนี่หว่า
ใช่ใช่
นี่มันคือ
มีหลายแบบมีทั้งแรปมีทั้ง
ใช่
R&B รวมอยู่ในนั้นหมดเลย
นี่ มันคือ ความเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนนี่หว่ามันคือความเป็นรากหญ้าคือรากเหง้าของคนไทยนี่หว่า ถ้ามีใครบอกว่าคุณเป็นคนบ้านนอก
นั่นแหละคุณคือต้นตำรับคนไทย
ถูกต้อง
<laughs> ใช่
ถูกไหมพี่
ใช่
มันเป็นเพลงที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ
เล่าแบบตรงไปตรงมาด้วย
โอ้โหแบบต้นไม้เป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงมันเห็นภาพหมดซึ่งแตกต่างจากเพลงสมัยใหม่ในยุคปัจจุบันที่ไม่ใช่เพลงลูกทุ่ง
ท่านผู้ชมถ้าติดตามแต่ต้นจะเห็นว่าซีตั้งแต่ที่เขาเล่าให้ฟังตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆเกเรนู่นนี่นู่นนี่กลายเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมนุษย์เข้าใจชีวิตตนเองก่อนแล้วเริ่มเข้าใจผู้อื่นเข้าใจสังคมความรู้สึกที่มีต่อผู้คนในสังคมที่ไม่เท่าเทียมกันว่าเราจะมีใจให้กันได้อย่างไร
ครับ
เหลืออีกหลายเรื่องที่ยังไม่ได้คุยนะครับเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งก็คือการเป็นนักแสดงบทบาทนี้มีที่มาที่ไปเหมือนกันและมีเรื่องในใจที่จะเล่าเหมือนเมื่อกี้เช่นกันแต่ต้องพักสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
โฉมเอ่ยโฉมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ขอโทษนะครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นค่ะ
กระโปรงสูงไปหรือเปล่าครับ นี่ครับภาชนะเผื่อว่ามันจะช่วย
ขอบคุณค่ะ
นตี ไม่รับของจากคนแปลกหน้า
ครับ
ฉันอยากได้อะ
เรื่องของหัวใจอ่ะ ไม่มีใครสื่อแทนใครได้หรอกค่ะ ทำตามใจตัวเองเถอะค่ะชาติชาย
เราไปเดินเล่นตรงนู้นดีกว่าครับ วัฒนา ไอชาติ นี่ ที่แท้ วาสนาก็ไม่ได้มีใจให้กับเรา
ท่านผู้ชมครับเจาะใจช่วงสุดท้ายแล้วนะครับที่เรากำลังคุยอยู่กับน้องซีศิวัฒน์นะครับกับเรื่องราวดีๆที่ผมเชื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนได้นะครับเรื่องหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเขาก็คือการแสดง
ครับ ใช่ครับ
ละครโทรทัศน์ที่เราได้ชมมาหลายๆเรื่องก็ผมเชื่อว่าท่านคุ้นเคยอยู่แล้วแต่ตอนนี้เขากำลังได้รับศาสตร์ใหม่จากละครเวทีที่เพิ่งผ่านพ้นไป
ครับ
หนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์ The Musical
The Musical ใช่ครับ
กี่รอบครับเอารวมหมดเลยตั้งแต่เพิ่มรอบเห็นบอกบัตรเต็มอันนี้เพิ่งผ่านพ้นไป
ใช่ครับ ทั้งหมด 14 รอบครับบัตรเต็มแล้วเต็มอีกเลยครับก็ถึงบอกไงว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจัดใหม่อีกทีดิ
คืออย่างนี้คือถ้าพี่ดูเล่น ผมไปดู ถ้าสมมติว่าผมเล่นแล้วพี่ไม่มาผมไม่ว่าเดี๋ยวผมก็ไปเล่นให้ดูที่บ้านได้ เดี๋ยวผมก็
ก็มาไปเล่นสิไปเล่นสิ
พี่จะไม่
<laughs>
<laughs> ผมต้องโทรตามทีมงานเยอะมากเลยนะพี่เฮ้ยชวนมาเล่นให้พี่ดูหน่อยเพราะพูดไปแล้วอย่างนี้เหรอ
สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับเรามักจะคุ้นกับเพลงสุนทราภรณ์ในแง่ว่าผู้ใหญ่ฟังรุ่นพ่อเราฟังรุ่นนี้ไม่ค่อยได้ฟังแต่เมื่อกี้ตอนแต่งหน้าทำผมก่อนจะมาสัมภาษณ์เนี่ยซีเขาก็จะเอาโทรศัพท์มาเปิดเพลงฟังอย่างเคลิ้มแบบ
ครับ ครับ
มันมีความสุข เป็นเพลงสุนทราภรณ์ทั้งหมด
คือผมยังอินอยู่ด้วยครับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
คือผมยังอินอยู่พี่มันเป็นอย่างนั้นนะครับเวลาผมทำอะไรผมก็จะอินผมก็จะร้องไปเรื่อยใครอยู่ข้างๆผมทีมงาน ที่กองถ่ายละครก็จะทราบดีว่าผมจะร้องเพลงสุนทราภรณ์ตลอดนะตอนนี้คือมันอินนะครับมันซึมซับการที่คุณคือ เรื่องเหตุผลแรกก็คือผมจะต้องร้องเพลงสุนทราภรณ์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันจะต้องออกมาจากใจไม่ใช่ออกมาด้วยหน้าที่เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการทำอย่างนั้นได้เนี่ยคือเราต้องร้องจนเมโลดี้เนี่ยเข้าไปอยู่ตามผิวเราต่างๆนั้นได้เลยโดยที่เราไม่ต้องนึกถึงเมโลดี้เลยมันจะเป็นอย่างนั้นคือขึ้นมาปุ๊บเราต้องร้องได้ทันที
อืม อืม ฝังเลย ก็แปลว่าณวันนี้คุณมีบทเพลงประเภทที่คุณชื่นชอบ
ใช่มีอยู่
อีกแบบหนึ่ง
ใช่ก็จะเป็นแบบนั้น
ขึ้นมาแล้ว
ใช่ตอนนี้มีอยู่3อย่างก็จะไม่เอาเพลง ยุคปัจจุบันถูกไหมฮะเพลงลูกทุ่ง แล้วก็สุดท้ายก็คือเพลงลูกกรุงก็คือเพลงสุนทราภรณ์
สุนทราภรณ์
ใช่ครับ
ศาสตร์ของละครเวทีเป็นศาสตร์ใหม่นี่เรื่องแรกในชีวิตใช่ไหมครับ
เรื่องแรกในชีวิตครับ
feedback ที่ผมได้ยินมาดีมากผู้คนชื่นชม
ครับ ครับ
ฝั่งนักแสดงเองมีความรู้สึกอย่างไรได้รับวิชาการอะไรเข้าไปบ้าง
ก็ก่อนหน้านี้ผมเล่นแต่ละครทีวีมาไม่เคยเล่นละครเวทีมาไม่เคยรู้ว่าการ project เสียงเป็นยังไงไม่เคยรู้ว่าการร้องเพลงแบบถูกต้องเป็นยังไงการ
ครับ
ฝึกการหายใจเป็นยังไงผมมาเล่นละครเวทีเรื่องนี้ผมได้หมดแล้วได้สัมผัสกับคนดูในแบบ
ครับ
real time จริงๆ ปกติเราเล่นเสร็จปุ๊บเทปออกอากาศไปก็ คนชอบไม่ชอบก็เป็นเรื่องของหนังสือพิมพ์ที่เขาจะเขียนให้กับเราแต่ณขณะนั้นเราทำละครเวทีเนี่ยเราทำการแสดงปุ๊บเราได้สัมผัสกับคนดูทันทีว่าเขาชอบหรือไม่
อืม
เขาหัวเราะเขาตบมือให้กับเรา
อืม
สมมติเราเล่นฮาไปเราเล่นอะไรที่มันสนุกไปปุ๊บคนโอ้ยตบมือให้กับเราเราเฮ้ยโดนว่ะโดนอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ต่อไปต่อแล้วมันอยากทำอีกมันอยากเพิ่มอีกพลังมันมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่า
มันไม่สามารถที่จะอย่างเล่นละครทีวีเราเหนื่อยโอเคเดี๋ยวขอพักก่อน edit ได้ cut ได้แต่ ละครเวทีไม่ใช่ทุกอย่างต้องยาวไปหมดเพราะฉะนั้นทุกฉากทุกองค์ที่ออกพลังต้องเต็มร้อยทุกครั้งเพราะเขาอยากได้รับความสุขในฐานะเราเป็นนักแสดงเราเป็นผู้ให้
อืม
เราไม่ใช่ผู้รับ
อืม
เรามาเพื่อมอบสิ่ง
แต่คุณกลายเป็นผู้รับไปด้วย
แต่คืออย่างที่บอกว่าเราเริ่มต้นจากการเป็นผู้ให้ก่อน
อ่า
ให้ด้วยความจริงใจและให้ด้วยความเคารพ
ครับ
และเมื่อเขาได้รับแล้วเขาจะส่งกลับมาหาเราโอ้โหทวีคูณแล้วเรามีความรู้สึกว่าโอ้โห มันขนลุกจริงๆพี่
ความพยายามที่จะไปเป็นผู้ให้ที่ดีทำให้เขาได้รับสองอย่าง
ครับ
หนึ่งได้รู้จักกับบทเพลงอันอมตะและเป็นเขาเรียกว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ของประเทศเรา
ใช่แล้วครับ ใช่ฮะ
สองคือเขาได้รับความปิติสุขอย่างยิ่งกับการแสดงประเภทนี้ซึ่งเขาว่ากันว่านี่เป็นเสน่ห์ที่ศาสตร์อื่นไม่มีอ่ะใช่ไหม
ครับผมใช่
ละครโทรทัศน์ก็ไม่มีทาง
ไม่มีครับ
สร้างความรู้สึกแบบนี้ได้
ไม่มีแน่นอน
มันเป็นเสน่ห์ของศาสตร์นี้โดยเฉพาะจริงๆ
แน่นอน
บรรยากาศระหว่างการแสดงลองเล่าให้ผมเห็นภาพหน่อยสิครับตั้งแต่ซ้อมตั้งแต่ได้รับรู้ว่าจะต้องไปเจอคนนู้นคนนี้แล้วเป็นละครเพลงด้วยเป็นยังไง
ครับ ก็ถ้าพูดถึงบรรยากาศตอนแรกก็เป็นความรู้สึกที่แบบกดดันมากๆเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่อย่างที่บอกอีกแล้ว
อ่า
มันทำอะไรต้องทำอะไรใหม่ๆอีกแล้วในแต่ละปี
ไม่เคยแสดงละครเวทีไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพ
ไม่เคยแสดงละคร ไม่ใช่
อืม
ไม่เคยร้องเพลงสุนทราภรณ์ไม่เคยฟังเพลงสุนทราภรณ์อย่างจริงจังขนาดนี้มาก่อน
อืม
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกบรรยากาศมาคุมากเครียดมากเปิดเพลงใส่ซีดีไปปุ๊บนี่เราอยู่ประเทศไหนวะเนี่ยเราอยู่ในโลกยุค 40 วะเนี่ยเรานั่ง time machine กลับไปหรือไง
อ่า
ร้องยากมาก
อ่า
โจมเอ๋ยโจมงามอารามแท้นั่นใช่ไงแต่คือเราฟังปุ๊บเราไม่อินไงพี่อย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่แบบต้องร้องก่อนเมื่อแต่ถ้าคนรุ่นใหม่ฟังปุ๊บก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้โหอะไรฟังแล้วขำจังเลย
เขาไม่ได้ให้แกร้องอย่างนั้น อ่า อืม
อันนี้ต้องขออนุญาตนะขออนุญาตพูดด้วยความเคารพนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆในความรู้สึกถ้าคุณฟังแบบไม่เปิดใจเพราะมันเป็นวิธีการร้องของคนสมัยนั้น
อืม อืม อืม
ร้องแบบเปิดปากน้อยแต่เก็บรายละเอียดครบทั้งหมด
อืม
เป็นอย่างนี้จริงๆคุณครูร้องอย่างนี้จริงๆโจมเอ๋ยโจมงามอารามเท เรตะลึงแต่พี่เชื่อไหมฟังไปฟังมาไม่เบื่อเลย
อืม อืม
มันแปลกตรงนี้
อืม
แปลกมากทั้งที่เราเป็นคนรุ่นใหม่ผมฟังเพลงมาเยอะมาก hardcore death rock ป๊อปจนกระทั่งได้มาฟังจริงๆแล้วผมอินมากแล้วมีความรู้สึกว่าอย่างที่พี่บอกว่าเป็นเพลงที่เป็นเอกลักษณ์มีคำสละสลวยงดงามและมีการอุปมาอุปไมยอย่างเห็นภาพ
อ่า อืม อืม กับเพื่อนๆล่ะ
กับเพื่อนๆทุกคนก็เป็นอย่างนั้น
บรรยากาศของการเล่นละครสดๆมันยังไงไหมมันหวาดเสียวไหมว่าเฮ้ยเกิดใครลืมอะไรหรือใครผิดคิวอะไร
มัน ส่วนใหญ่คนอื่นเขาไม่มีใครลืมผมมาลืมอยู่คนเดียวนี่แหละ
จะเป็นยังไง เพราะเกรงมาก <laughs> อ่า
ผมเกรงผมกดดันพี่แล้วบรรยากาศมันก็จะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากอยู่หลังเวทีปุ๊บเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยก่อนเล่นพอเพลงมันจะมีเพลงขึ้น เทเทเท แต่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 นี่คือหนึ่งในดวงใจมาแล้ว
ผมนึกออกแล้วถ้าท่านผู้ชมจำได้นะว่าซีเขามา นำบางส่วนของละครตอนที่เราทำเรื่องละครเวทีเรื่องนี้
ครับ ครับ
ที่เราสัมภาษณ์ทั้งผู้กำกับเพลงอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จะเอาตัวบางส่วนของโชว์มาถ้าท่านผู้ชมจำวันนั้นได้นะครับซีเต้นกระแดะที่สุด
ครับ
ในบรรดาคนที่ออกมาแสดงเพราะว่าเขาเกรงว่ากลัวเขาจะทำไม่ได้ดีเขาก็เลยตั้งใจมาก
มันทำไม่ได้ดีมันตั้งใจมากมันเป็นไงจริงๆพี่เพราะวันแรกตอนซ้อมผมเต้นได้เร็วมากเลยผมไม่อยากเต้นเนี่ยผมอะไรอ่ะมาแบบแล้วเพลงสุขกันเธอเราพี่นึกออกปะสุขกันเธอเราเวลาเราฟังสุขกันเธอเรามันก็ตบมือเสมอแต่นี้ผมเต้นสุขกันเธอเรา
ใช่ไหมใช่ไหม ต่อไปทำไม
เศร้าไปทำไมโอ้โหมันเฮ้ยมันชี้เชื้ออะไรแบบเฮ้ยอะไรเราบี้เดอะสตาร์หรือเปล่าอีกนิดเดียวบี้เดอะสตาร์แล้วนะแล้วแบบเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้นะมันคือความสุขที่เรามอบให้เพราะว่ามันเป็นละครเวทีมันไม่ใช่ละครทีวีกล้องมันซูมไม่ได้เราต้องเล่นให้คนข้างหลังเขารู้สึก งั้นผมต้องใหญ่มากผมต้องสุขต้องสุขจริงสุขกันเธอเราสบไปทำไมมันต้องสุขมากไงพี่มันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นความตั้งใจอย่างที่บอกว่าเพลงมันขึ้นปุ๊บเราเฮ้ย
นั่นคือความตั้งใจ
มันต้องลดภาระตัวเองให้น้อยที่สุดแล้วต้องอยู่กับตัวเองต้องมีสมาธิว่าเราจะทำให้ดีที่สุดจับมือนักแสดงด้วยกันจับมือกันแล้วเราทำได้ ขอให้อยู่กับ สถานการณ์ปัจจุบันสิ่งไหนที่ผิดพลาดไปปล่อยมันไปทิ้งมันไปและให้มอบความสุขให้กับคุณผู้ชมฟังกันจริงๆเห็นกันจริงๆพี่เชื่อไหมเล่นทุกรอบไม่เหมือนกันสักรอบเดียว
ไม่ละครมันก็เป็นอย่างเงี้ยจะมีบางรายละเอียดที่ไม่เหมือนใช่
นี่เป็น เสน่ห์มาก ชอบมากเลยเสน่ห์มันตรงเนี้ย
แล้วบางมุกรอบนี้ได้รอบนั้นไม่ได้แล้วแต่อีก
ใช่แล้วมันจะแบบ
ใช่ไหม
ไม่ขำเว้ย
เอ้าทำไมไม่ได้
ไม่ขำเว้ย
<laughs>
นี่ไงมันทำบางทีเราลืมว่าเฮ้ยอย่าลืมนะคุณเป็นผู้ให้เขานะคุณอย่าไปคาดหวังว่าเขาจะให้อะไรคุณกลับมา
ไม่แล้วอย่าไปคิดว่าเป็นของตายมันต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่ใช่ว่าโอ้ยอันนี้ทำงี้แล้วจะได้อย่างนี้มันไม่มีอะไร 100%
ใช่ ใช่ ใช่ครับมันต้องแบบ สะกดจิตตัวเองอะพี่บางทีพอเรารู้อะไรมากๆปุ๊บ
อ่า อ่า
เราเล่นซ้ำๆไปซ้ำมาปุ๊บเราก็จะรู้ล่วงหน้าเพราะฉะนั้นมันต้องสะกดจิตตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่รู้ คนกลุ่มใหม่นะ เราไม่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยรอบนี้เหนื่อยว่ะเดี๋ยวเล่นไม่เต็มที่หรอกไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยรอบหน้าไม่ได้เพราะคนละกลุ่มกัน
อ่า อ่าฮะ
มาก็ต้องใส่เต็มกันหมดเต็มที่หมดงั้นบรรยากาศมันมากทุกครั้ง
อ่าฮะ ความสัมพันธ์ในหมู่ผู้คนที่แสดงด้วยกันเป็นไงบ้างครับ?